วัสดีครับผม มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับผม กับทุนที่ พันสอง ร้อยบาทครับผม มาครับ เหมือนเดิมครับเว็บที่ผมเล่นคือเทพซ่าครับผม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับผม นี่ครับ พันสองเป็ดห้าสิบ มา วันนี้ขอสักนิดสักหน่อยก็พอครับผม ขอไม่เยอะครับ ขอสักพันสองพันก็พอแล้วครับ อย่า bet ห้าสิบไม่ work ครับผม รู้สึกมันลดเร็วไปครับ นี่ครับผม สี่สิบบาท work ครับผม ไหลยาวๆเลยครับ หมดแล้วครับผม ได้สามพัน แจ่มเลยครับ รู้สึกว่ามีความโลภครับผม ต้องต่อครับอย่างนี้ ได้มาอีกพันครับ ชิวๆเลยครับ ได้มาห้าพันแล้วครับผม ความโลภยังบังตาอยู่ครับ ขออีกสักหน่อยละกัน เข้าเปล่าเข้าเปล่า โอ้โหไม่เข้าครับ ไม่เป็นไรครับ แต่นอกดีกว่าครับผม รอบนี้แล้ว โอ้โห ไม่มาสักทีครับ ถ้าไม่เข้านี่พอแล้วนะครับผม เออ มาอีกครับมาอีก อีกหน่อยครับอีกหน่อย ได้มาอีกเก้าเลย คืนทุนนิดนึงครับผม สวยเลยครับ ถึงหมื่นหรือเปล่า ถึงแล้วครับผม สวยเลย โอเคครับ แค่นี้พอแล้ว พันสอง ทุนแค่พันสอง ได้มาหมื่นกว่าๆครับผม โอเคผม ผมขอตัวลาก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ